เด็กดีกินผัก ส่วนเด็กน่ารักเนี่ยกินใจ
ปาดติโธ
มาแนวใดหนอโสระยาเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงานมา5 โมงแลง โสระยาก็มาหาเข้าครัวเฮ็ดแนวอยากแนวกินนี่ล่ะ เมนูสินำเสนอมื้อนี้ก็สิมีแต่กับข้าวในตู้เย็นหั่นล่ะ ก็สิมีเทิงกับข้าวที่ซื้อมา แล้วก็แนวกินที่คุณชายเพิ่นหามานั่นล่ะ เมนูที่โสระยาสินำเสนอในมื้อนี้ก็สิมีแต่เมนูทอดๆ ซั้นเด้ ละลายพริกป่นใส่น้ำปลาแดกใส่บักนาวลงไป คลุกกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ กับเมนูทอดๆ นี่แซ่บคักขนาด กินแบบนี้ละคึดฮอดเจ้าของตอนน้อยๆ เลยพี่น้อง ข้าวคลุกบักพริกผงนี่แซ่บคักอีหลีเด้อ ปลาที่โสระยากินในมื้อนี้คุณชายเพิ่นก็ไปตกเบ็ดมา คุณชายเพิ่นก็ชำแหละให้แล้วเรียบร้อย ส่วนโสระยาก็เอามาเอือบมาหมักแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาอยากกินก็เอาออกมาทอดเลยเนาะจ้าพี่น้อง มันสิได้บ่ต้องยุ่งยากหลายขั้นหลายตอน มื้อนี้โสระยาก็สิมาหานั่งกินคนเดียวคือเก่าหั่นล่ะ ก็เพราะว่าคุณชายเพิ่นเลิกงานมา 5 โมงแลง เพิ่นก็ฟ้าวแล่นเข้าป่าเอาเลยโลด ก่อนสิออกจากโรงงานเพิ่นก็บอกโสระยาเด้ว่าวันนี้จะไปหาเดินรอบป่าสักหน่อย โสระยาก็สวนกลับอย่างไวเลยจ้าว่า ไม่ต้องบอกก็รู้แหละ เพราะพ่อไปทุกวันเลย สงสัยแอบนัดกับเด็กไว้อยู่ป่าแหละ โสระยาว่าเข้าป่าซุมื้อเอาเลยโลด ได้เห็ดมาก็เทื่อละสี่ห้าดอกหั้นเนาะ ก็สิมานั่งจ่มเปดๆ ให้พี่น้องฟังแหน่ล่ะจักหน่อย สิบ่ให้จ่มได้จั่งใด อาทิตย์นี้เทิงอาทิตย์ เข้าป่าหาเห็ดซุมื้อเอาเลยโลด เอา หลังจากฟังโสระยาจ่มให้คุณชายเปดๆ แล้ว บัดทีนี้โสระยาก็สิมาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเด้บัดทีนี้ แนวกินสินำเสนอในมื้อนี้พี่น้องก็ถ้ารอชมตามคลิปเลยเด้อจ้า โสระยาก็สิมาหาซื้อบักหุ่งจักหน่วยหนึ่งในราคา 10 บาท ได้บักหุ่งแล้วเรียบร้อย ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็มาหาล้างถ้วยล้างชามซะก่อน ถ้วยชามในมื้อนี้ก็สิมีหลายแหน่จักหน่อย ก็เนื่องจากว่ามื้อวานบ่ค่อยสบายปานใดก็เลยบ่ได้ล้าง สะสมกันสองมื้อเนาะ มันก็สิหลายแหน่ล่ะจักหน่อยจักแหน่ การล้างถ้วยของโสระยาก็บ่มีอิหยังยุ่งยากมากมายดอกเด้อจ้า ก็ถูหน้าถูหลังหั่นล่ะ เลิกงานมา 5 โมงแลงในแต่ละมื้อเข้าครัว เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ล้างถ้วยล้างชามก็มืดก็ค่ำล่ะ ล้างถ้วยแล้วเรียบร้อย ก่อนสิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โสระยาก็สิหาหุงข้าวซะก่อน เพื่อข้าวสิสุกพอดีล่ะ กับข้าวโสระยาก็เฮ็ดเสร็จ ข้าวนี่โสระยาก็สิล้างซาวๆ หลายๆ น้ำแหน่เด้อจ้า มอดมันก็สิขึ้นนำแหน่หั่นล่ะ ส่วนมากข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ฝากท้องไว้โรงอาหารเนาะ ข้าวเจ้าของก็บ่ค่อยได้หุง หุงข้าวแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิมาหาค้างกระทะเฮ็ดกับข้าวต่อเลยตั๋วบัดทีนี้ เมนูสินำเสนอเมนูแรกก็คือทอดปลา ปลานี่ก็บ่โตใหญ่ปานใดดอก 10 โตพู้นล่ะ จักสิฮอดโลหนึ่ง ก็สิเป็นปลาธรรมชาติเนาะจ้า คุณชายเพิ่นไปตกมา โตมันก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใด สิโตน้อยโตใหญ่โสระยาก็บ่ติบ่ฮีดอกจ้า หากแต่ว่ามันเป็นของฟรี ทอดปลาแล้วเรียบร้อย เกี๊ยวโสระยามันก็เหลือในตู้เย็นอยู่ประมาณ 10 กว่าแผ่นนี่ล่ะ น้ำมันทอดปลามันก็เหลือหลายหั้นเนาะ โสระยาก็เลยว่าสิเอามาทอดให้มันแล้วๆ ซะ เอาไว้ดนกว่านี้ย้านมันเสียหั้นนา อาทิตย์นี้บ่แม่นทอดเกี๊ยวให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเลยบ่ เมนูทอดเกี๊ยวแล้วแล้ว ต่อไปก็สิมาหาทอดไส้กรอกเด้ พี่น้องก็สิว่า โอ้ ทอดไส้กรอกโสระยาคือจั่งใส่น้ำลงไปหั้นเนาะ โสระยาก็ได้สูตรมาใหม่จากช่องพี่ดุจจ๋าพาแซ่บเด้อจ้า เวลาสิทอดไส้กรอกเพิ่นบอกว่าให้ใส่น้ำไปซะก่อน พอน้ำมันเหือดมันแห้งแล้วน้ำมันมันก็สิออกมาเอง เอ้า มันละแม่นความเพิ่นอีหลีตั๋วนี้ ทอดไปทอดมาพอน้ำเหือดน้ำแห้งเบิ่งน้ำมันจักมาแต่ทางใดหลายบักคักเลย ทอดไส้กรอกในมื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่เด้อจ้า ไส้กรอกนี่โสรยาก็ซื้อมาในราคา 100 กว่าบาทนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็สิได้น้ำหนักประมาณโลหนึ่งนี่ล่ะ มันก็เป็นสินค้าป้ายเหลืองนำแน่นะหั่นล่ะ จั่งมันถูก มีเมนูทอดๆ แล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่ว มื้อนี้โสรยาก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆ เลยเด้อจ้า ก็สิใส่บักพริกผง ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำตาล แล้วก็บักนาว ชูรสก็บ่ได้ใส่เด้ ก็เนื่องจากว่าชูรสเฮามันหมด รถก็บ่มีออกไปซื้อดอกพี่น้อง คุณชายเอาเข้าป่าตั้งแต่เลิกงานพุ้นน่ะ เอาสรุปว่ากับข้าวมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ชูรสจักเมนูเลย ตามจริงเมนูในมื้อนี้ก็สิมีตำบักหุ่งนำเด้ หากแต่ว่าเข้าครัวมาจั่งใดจั่งชูรสโสรยาหมด สรุปว่าเมนูตำบักหุ่งในมื้อนี้ก็คือฝันสลายเลยเด้อจ้า